พระราชพิธีจรดพระนังคันแรกนาขวัญเป็นพิธีพราหมณ์ซึ่งกระทาสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยสุขโขทัยน้นโดยได้รับมาจากประเทศอินเดียซึ่งชาวฮินดูถือว่าวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทํานายความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองได้ในประเทศกัมพูชาตามพงศาวดารน,นักโบราณคดีได้ระบุว่าพระราชพิธีจรดพนางคันนั้นได้ถูกพระราชากัมพูชาประกอบเป็นพิธี โดยพวกเขาได้คนพบรูปปั้นหลายรูปที่แสดงถึงสถานะของพระราชพิธีจรดพนังคันในสมัยนั้นปัจจุบันพิธีจรดพระนังคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรและยิ่งเป็นเทศกาลท้องถิ่นของประเทศสีลังกาอีกด้วย ส่วนความสำคัญของวันพืชมงคลของไทยเรานั้นจัดขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลแด่พืชพันธัญญาหารและบำรุงขวัญเกษตรกรซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการเตือนให้ประชาชนเริ่มเอาปลูกข้าวและพืชไร่อันเป็นธัญญาหารหลักที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของชาวไทยนั่นเอง